มันเริ่มจากร็อกเฮฟวี่ ก่อนที่คนพบตัวเอง สไตล์นี้แหละสุดเจ๋ง ตัวเองฉันนักเลงพอ I like cowboy ฉันชอบคาวบอย I love cowboy ฉันรักคาวบอย เรียกขานคาวบอยเวสเทิร์น ดินแดนตะวันตกดิน ราชบุรีกำเนิดฐานถิ่น พวกเรานั้นคือตำนาน I like cowboy พวกเรานั้นเป็นคาวบอย I love cowboy พวกเรานั้นรักคาวบอย ผ้ายีนบูทและเครื่องหนังมะกันดีจังเราเป็นแบบนี้ คาวบอยเวสเทิร์นราชรี ผูกมิตรไมตรีพี่น้องสหาย ชาติชายสำคัญคือพี่ ชาติเสือสำคัญคือลาย คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย ตลอดกาลไม่มีวันตาย I like cowboy ฉันชอบคาวบอย I love cowboy ฉันรักคาวบอย เรียกขานคาวบอยเวสเทิร์น ดินแดนตะวันตกดิน ราชบุรีกำเนิดฐานถิ่น พวกเรานั้นคือตำนาน I like cowboy พวกเรานั้นเป็นคาวบอย I love cowboy พวกเรานั้นรักคาวบอย ผ้ายีนบูทและเครื่องหนังมะกันดีจังเราเป็นแบบนี้ คาวบอยเวสเทิร์นราชรี พวกมิตรไมตรีพี่น้องสหาย ชาติชายสำคัญคือกี ชาติเสือสำคัญคือลาย คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย ตลอดกาลไม่มีวันตาย คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย ตลอดกาลไม่มีวันตาย คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย ตลอดกาลไม่มีวันตาย มันเริ่มจากร็อกเฮฟวี่ ก่อนที่คนพบตัวเอง สไตล์นี้แหละสุดเจ๋ง ตัวเองฉันนักเลงพอ I like cowboy ฉันชอบคาวบอย I love cowboy ฉันรักคาวบอย เรียกขานคาวบอยเวสเทิร์น ดินแดนตะวันตกดิน ราชบุรีกำเนิดฐานถิ่น พวกเรานั้นคือตำนาน I like cowboy พวกเรานั้นเป็นคาวบอย I love cowboy พวกเรานั้นรักคาวบอย ผ้ายีนบูทและเครื่องหนังมะกันดีจังเราเป็นแบบนี้ คาวบอยเวสเทิร์นราชบุรี ผูกมิตรไมตรีพี่น้องสหาย ชาติชายสำคัญคือพี่ ชาติเสือสำคัญคือลาย คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย ตลอดกาลไม่มีวันตาย I like cowboy ฉันชอบคาวบอย I love cowboy ฉันรักคาวบอย เรียกขานคาวบอยเวสเทิร์น ดินแดนตะวันตกดิน ราชบุรีกำเนิดฐานถิ่น พวกเรานั้นคือตำนาน I like cowboy พวกเรานั้นเป็นคาวบอย I love cowboy พวกเรานั้นรักคาวบอย ผ้ายีนบูทและเครื่องหนังมะกันดีจังเราเป็นแบบนี้ คาวบอยเวสเทิร์นราชบุรี ผูกมิตรไมตรีพี่น้องสหาย ชาติชายสำคัญคือพี่ ชาติเสือสำคัญคือลาย คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย ตลอดกาลไม่มีวันตาย คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย ตลอดกาลไม่มีวันตาย คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย ตลอดกาลไม่มีวันตาย มันเริ่มจากร็อกเฮฟวี่ ก่อนที่คนพบตัวเอง สไตล์นี้แหละสุดเจ๋ง ตัวเองฉันนักเลงพอ I like cowboy ฉันชอบคาวบอย I love cowboy ฉันรักคาวบอย
มาจากไหนกันคะเนี่ย
มาจากสตรีนครรังสิต
คะเอาอะไรมาช่วยบิ๊กแจ๊สกันวันนี้
อันนี้ปลาร้ากับไข่ต้ม
ปลาร้าไข่ต้มค่ะอ๋อกับข้าว
อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยน่าอร่อย
สตรีนครรังสิต
มาช่วยท่านทุกปีไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
วันนี้
สโลแกนเขาบอกว่า
3,000 กว่าทะลุเป้า น่าปลื้มใจนะคะเดี๋ยวหมดค่ะเดี๋ยวหมดบางคนมากันเยอะมาก
ไม่สโลแกนเขาบอกว่าจูบตายไม่เอาความ
อันนี้ประธานสตรีรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์ประธานเลยค่ะ
สัมภาษณ์ที่ประธานได้เลยค่ะ
มีอะไรไหมคะ
มีอะไรทำอะไรคะกลุ่มสตรี
วันนี้กลุ่มสตรีเทศบาลนครรังสิตนะคะได้ทำข้าวปลาร้าไข่ต้มมาช่วยทำน้ำพริกนายกแจ๊สค่ะ ค่ะและส่วนลูกชิ้นนี่ก็เป็นของท่านนายกโบลิ่ง
อ๋อเหรอคะแล้วปกติแล้วกิจกรรมของกลุ่มนี้มีอะไรคะเนี่ย
กิจกรรมของกลุ่มนี้ก็คือเราทำเพื่อส่วนรวมตลอดคือถ้าใครขอมาเราก็ไปช่วยตลอดเลยค่ะ ใช่ จิตอาสาเลย
อาสา
เงินส่วนตัวนะคะ เป็นเงินส่วนตัวค่ะ มีแต่เพื่อนๆสตรีช่วยกันนะคะน้ำพริกปลาร้านี้นะคะ
จาก Red News TV นะคะ
นึกอะไรอยากกินอะไรมีที่นี่หมด
มาด้วยใจ
มาด้วยใจ
ครับ
นะฮะ
หัวใจที่
ป๊อปคอร์นนะคะป๊อปคอร์นนะคะ
วันนี้ต้องบอกนะเมื่อกี้ผมไปหน้างานผมเป็นคนทำบัตรเอง
ครับผม
นะฮะบัตร2,000นี่หมดเรียบร้อย นะฮะ
มีจับรางวัล
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นร้านแม่ต้อยดอนเมืองนะคะ
ไม่มีถุงวันนี้
เอาอะไรมาช่วย
ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วย
วันนี้ไม่มีถุง
ไม่ได้ใส่ถุงไง
ใส่ถ้วย
นะคะ
มีป๊อปคอร์น
อร่อยมากเลยนะคะนี่ชิมแล้วนะคะขายดีหมดก่อน
นี่นะนี่นำของหวานมาทั้งหมด
ขายดีขายดี
45 ชิ้นเอาปรบมือกันหน่อยให้ดูกันเลยนะครับ
มาทุก
ปรบมือหน่อยเร็ว โอ้โหกินแล้วทำงานนี่นะ
โอ้พี่ก่อน
แล้วยังไงเนี่ยถึงได้มาช่วยบิ๊กแจ๊สเนี่ย
ไม่ได้แต่ว่ามีคนจับได้ทองคำเลย
มีใช่ไหม ไม่ธรรมดา อ้าวผมไม่ได้พูดเกินเลยนะ เดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ที่ใครยังไม่
มาดามเก่งเหรอคะ
ว่าพิธีเปิด
มาค่ะ
เป็นพิธีเปิดที่ นะ แพงที่สุดในโลก ครับใช้งบประมาณนะ
จากตลาดไทยเหรอคะ
นี่เราไม่ได้ใช้งบใครนะ
ตลอตลาดไทยค่ะอันนี้เราเปิดร้านขายหรือว่าเรามาช่วยโดยเฉพาะคะเนี่ย
เป็นพวกเรา NCTV และ NCTV มีงบในการเปิดเขาให้การบ้านผมมา
แต่ที่ร้านก็แต่
เปิดยังไงให้ยิ่งใหญ่อลังการ
อ๋อ
ได้งบมาเท่าไหร่รู้ป่ะ
เราขายส้มตำเหมือนกันเหรอคะ
200
ว่าแล้วตอนแรกเขาแยกกันอยู่ข้างใน
ขาย อาหารป่าสเต็ก
เห็นรูปอยู่
นะ
อาหารตามสั่ง
ก็ไม่โทรบอกเลยว่า
ข้าวหน้าเป็ดผัดไทย
เวทีใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห
ส้มตำมีทุกอย่างเลยค่ะ
จะได้เปลี่ยนเครื่องไหม
นี่
ตลาดกาแฟร้านเสริมสวยครบวงจรค่ะอ๋อครบวงจรเลยนะคะ
ตอนนี้รถติดมากนะข้างนอก รถติดไปถึงนู่นเลยครับ ลำลูกเกินนะ
มาทุกปีไหมคะเนี่ย
จ้า
อธิการแล้วแหม
ทุกปีค่ะทุกปีมาช่วยบิ๊กแจ๊สท่าน
ดีไม่ไปรำลูกนก
โอ้ยบิ๊กแจ๊สไปไหนไปด้วย
ลำลูกกานี่เต็มไม่ต้องไปลำลูกเกิน
ไปไหนไปกันนะคะ
นะบางคนไปจอดพิธีแล้วนะตอนนี้
แล้วก็พอดีว่าปีนี้เรารวมพลคนรักบิ๊กแจ๊สด้วย
พิธีก็ยิ้มเลยนึกว่าจะมาซื้อของ
ใช่ค่ะมาทุกปีเลยจ้า
ที่ไหนได้เดินทยอยลงซื้อของ
ปีที่แล้วก็ได้รางวัลไปเยอะแยะเลยนะคะ
ด้วยนะคะ
ที่นี่ค่ะ
อ้าว
จนงานปิดนะคะ
เดี๋ยว นะใครอิ่มหนำสำราญ
มาตั้งแต่ก่อนประมาณ
เราก็มานั่งล้อมวงกันตรงนี้
ปีที่แล้วมา4 โมงเย็น
นะครับมานั่งล้อมวง
เหมือนใคร
กลับเที่ยงคืน
อ๋อเหรอคะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
แต่
ค่ะ
ปีนี้คนเยอะเนาะ
ค่ะ
ปีนี้คนเยอะมากเลยโอ้
เยอะมากเพราะว่าเรารักบิ๊กแจ๊สกันนะคะเพราะว่ายังไงอ่ะ
เอาทองเลยเอาเลย
เราต้องเชียร์บิ๊กแจ๊สนะคะ
มาแล้วนี่
อันนี้ช่อง Red News TV นะ
เป็นคณะผู้จัดไทยของเราด้วย
หลายๆสมัยนะคะ
มาดามเก่งมีสองร้านนะคะ
เพราะเราคนรักปทุม
ครับ
มีร้านผัดไทยและร้านข้าวต้มตรงข้างหน้า
นะคะบ้านเกิดเราต้องรักบ้านเกิดเรานะ
อ๋อ
ด้วย
คะ
ข้าวต้มอยู่ข้างหน้า
แซ่บกว่าส้มตำก็มาดามเก่งค่ะ
วันนี้ก็เราจะเจอสอน 24มาถ่ายทอดสดด้วย
ที่มา เวป้า นะคะเวป้าของปทุมนะคะ
ที
แก๊งเวป้าปทุม
24 เขา
ค่ะแก๊งเวป้าปทุมนะคะแล้วก็จะมีแก๊ง
เขาเป็นคนที่สวยไม่สั่ง
ออฟโรดด้วยนะคะ
เจออะไรก็สวยไปหมด
มาโดยเฉพาะออฟโรดเนี่ย
เมาตลอด
เวป้าเนี่ยเรารวมกันมา
พูดแล้วนั่น
อันนี้ไม่ใช่ผมที่เอาพูด
เดี๋ยวผมแจกยาแก้
ลำลูกกาเนี่ยค่ะใช่ไหมคะลูก
ก็ขอบคุณทีวี 24ด้วยวันนี้มาถ่ายทอด
เนี่ยรวมพลคนรัก บิ๊กแจ๊สด้วยนะคะ
ทั้ง
ค่ะพี่เล็ก วันนี้รวมพลคนรักบิ๊กแจ๊สเป็นยังไงมายังไงคะเนี่ย
เนี่ย เราก็ไม่ได้ทิ้งกัน เราก็เฝ้าจับตาดูอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เราก็บอกว่าการเมือง แล้วคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เอาข้าวหมูแดงมาเลี้ยง อ๋อบะหมี่หมูแดงนะคะ อ๋อ มาช่วยบิ๊กแจ๊สทุกปีไหมคะเนี่ย อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ
มาจากไหนกันครับ
ผมอยู่นี่เองครับ ตรงหมู่บ้านยูนิโอทาวน์นี่
เหรอฮะปกติได้ขายไหมฮะเนี่ยบะหมี่หมูแดง
อ๋อก็มา
ปกติก็ขายทุกวันนะครับ
อ๋อเราทำขายอยู่แล้ว อ๋อ วันนี้เลยมาทำเลี้ยง FC บิ๊กแจ๊ส
FC
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จาก Red News TV นะคะ ขนมวันนี้อร่อยมากเลยพี่ชิมแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ มาจากไหนนะคะ
มาจากสะพานเหลืองครับ
สะพานเหลืองเลยเหรอลูกอ่ะ
ครับสะพานเหลืองนี่ครับ
อ๋อ มาช่วยท่านโดยตรง อ๋อด้วยความรักและห่วงใยมาทุกปีไหมคะเนี่ย
ครับอะไรครับ
มาทุกปีไหมคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขนมอร่อย พี่ทานแล้วทานสองถ้วย อร่อยมาก อร่อยมาก นะน่าทานด้วย ขายที่สถานีนะคะ เตี๋ยวเรือรังสิตมาช่วยบิ๊กแจ๊สด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มข่า
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่เอาคนละคน อ๋อท่านบิ๊กแจ๊ส ท่านบิ๊กแจ๊สกำลังทานก๋วยเตี๋ยว
ฝากนามบัตรด้วยนะคะ
มันเริ่มจากร็อกเฮฟวี่ ก่อนที่คนพบตัวเอง สไตล์นี้แหละสุดเจ๋ง ตัวเองฉันนักเลงพอ I like cowboy ฉันชอบคาวบอย I love cowboy ฉันรักคาวบอย เรียกขานคาวบอยเวสเทิร์น ดินแดนตะวันตกดิน ราชบุรีกำเนิดฐานถิ่น พวกเรานั้นคือตำนาน I like cowboy พวกเรานั้นเป็นคาวบอย I love cowboy พวกเรานั้นรักคาวบอย ผ้ายีนบูทและเครื่องหนังมะกันดีจังเราเป็นแบบนี้ คาวบอยเวสเทิร์นราชบุรี ผูกมิตรไมตรีพี่น้องสหาย ชาติชายสำคัญคือพี่ ชาติเสือสำคัญคือลาย คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย
คำนวณวิทย์ทูปกระจ่าง
ตลอดกาลไม่มีวันตาย
เรียนเชิญบนเวทีพี่น้องประชาชนส่งเสียงชัยโยโห่ร้องกันดังๆ
ตบมือดังๆยาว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 
ดังๆ ดังๆเลยครับ
ยาวยาว ขอเสียงชัยโยโห่ร้องหน่อยเร็ว
I like cowboy
ต้อนรับนายกโบด้วยนะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ฉันชอบคาวบอย I love cowboy
วันนี้ก่อนอื่นนะครับ
ฉันรัก คาวบอย
ต้องขอขอบคุณเรื่องของสถานที่ก่อน นะครับ ที่ท่านสมชาตินะซึ่งปกติแล้วเนี่ย
เรียกขานคาวบอยเวสเทิร์น
ได้มีการเตรียมการกันมาก่อน
ดินแดนตะวันตกดิน
เกิดความ ทำให้ใครไม่สบายใจผมเป็นคนที่ไม่เคยพูดเพื่อทำให้ทุกคนไม่สบายใจและผมก็ไม่เคยพูดที่จะใส่ร้ายใคร
ราชบุรีกำเนิดฐานถิ่น พวกเรานั้นคือตำนาน
นะครับอันนี้ต้องเรียนให้รู้ว่าสันดานผมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
I like cowboy พวกเรานั้นเป็นคาวบอย
ก่อนอื่นต้องเรียนนิดนึงว่าผมเอง
I love cowboy
นะหลังจากเกษียณในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วเนี่ย
พวกเรานั้นรักคาวบอย
ผมไม่เคยคิดจะเล่นการเมือง นะครับไม่เคยคิดจริงๆรู้แต่ว่าในวันที่เกษียณ
ผ้ายีนบูทและเครื่องหนังมะกันดีจังเราเป็นแบบนี
นะครับปี 57 30 กันยาปี 57 นะครับซึ่งเป็นนายตำรวจอยู่แล้วเป็นร้อยตำรวจเอกเป็นอาจารย์
้ คาวบอยเวสเทิร์นราตรี
ในร้อยตำรวจอยู่แล้ว
ผูกมิตรไมตรีพี่น้องสหา
นะครับทำไมต้องให้ลูกลาออกมา
ย ชาติชายสำคัญคือกี
นะฮะลาออกมาเพื่อลงนายกนครรังสิต นะเพราะอะไร
ชาติเสือสำคัญคือลาย
เพราะถ้าอบจเนี่ย
เอาเดี๋ยวเราช่วยกันร้องเพลงนี้นะ
คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย
ร้องพร้อมๆกัน
ตลอดกาลไม่มีวันตาย
ขอให้กับงานนั่นแหละ
คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย
ที่เดินมา
ตลอดกาลไม่มีวันตาย
เราสองคน ดิ้นรนสู้ทน
คาวบอยเวสเทิร์นเมืองไทย
เพื่อความฝัน
ตลอดกาลไม่มีวันตา
มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน
ย
แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ เอ้าจากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป วันนี้รวมพลคนรักบิ๊กแจ๊สพวกเรายังอยู่กับพี่ รักไม่มีเปลี่ยนแปลง ช่วยยกมือฉายไฟกันหน่อยแล้ว อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมีขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย จะมีเราและนายเสมอ เข้าจากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกันขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยที่เราจะมีนายร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป